ดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับคำขวัญของอำเภอควนโดนค่ะ ซึ่งอำเภอควนโดนเป็นอำเภอที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสตูลนั่นเองค่ะเนียงโดดเด่น ร่มเย็นชลประทาน จำปาดะหอมหวาน อุทยานทะเลบัน ตลาดสัมพันธ์ชายแดน อากาศรามั่งวันนี้ฝนตก แกราเก็บของได้แล้วคำแล้วควนโดนของเรามีเขื่อนกักเก็บน้ำที่มีชื่อว่าเขื่อนชลประทานค่ะ ซึ่งจะปล่อยน้ำไหลลงสู่คลองดุสนที่เป็นสายหลักของอำเภอ และปล่อยตามคลองชลประทานที่ชาวบ้านมักเรียกกันว่าเหมืองหรือว่าน้ำเหมืองค่ะ ผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดสตูล หน้าตาคล้ายขนุน มีกลิ่นหอมอบอวล รสชาติหวาน เนื้อสัมผัสกัดไม่ขาดเหมือนขนุน นิยมทานสด ชุบแป้งทอด และแปรรูปทำอาหาร ด้วยเอกลักษณ์ของกลิ่นจำปาดะค่ะ อุทยานแห่งชาติทะเลบันเป็นอุทยานแห่งชาติที่ตั้งอยู่ในอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลค่ะ ถึงแม้จะมีชื่อว่าทะเลบันแต่ไม่ใช่อุทยานแห่งชาติทางทะเล แต่เป็นการเรียกชื่อหนองน้ำจืดขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นจากการยุบตัวของพื้นดินในอดีตค่ะ และยังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมและกางเต็นท์แคมปิ้งอีกด้วยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่อุทยานแห่งนี้นะคะ นอกจากจะมีลิงที่เป็นสัตว์ประจำอุทยานแห่งชาติแล้วก็ยังมีสัตว์หายากอีกหลากหลายชนิดอีกด้วยค่ะ ในภาพจะเห็นได้ว่าเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่นะคะ และทางอุทยานนะคะก็จะมีสถานที่ให้สำหรับนักท่องเที่ยวไว้กางเต็นท์ค่ะ แล้วก็จะมีบ้านพักที่เป็นหลังไว้รองรับบริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ นักท่องเที่ยวจะสามารถนำอาหาร แล้วก็นำเต็นท์ที่พักเข้ามาเองได้ หรือจะมาเช่าในอุทยานแห่งชาติเลยก็ได้ค่ะ และบรรยากาศยามเช้าในอุทยานนะคะ ก็จะปกคลุมไปด้วยหมอกเนื่องจากความอุดมสมบูรณ์ของทางธรรมชาติที่มีต้นไม้เยอะค่ะ ตลาดวังประจันตั้งอยู่บริเวณเขตชายแดนไทยมาเลเซียที่ด่านวังประจันอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลค่ะ ที่นี่มีทั้งสินค้าพื้นเมืองหรือสินค้าที่ผลิตบรรจุแพ็คแพคเกจจิ้งที่ดูแปลกตาและที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือขนมอร่อยๆจากประเทศมาเลเซียค่ะ น่าซื้อเป็นของฝากของทานเล่นกลับบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการตามรอยอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ